สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP tammada นะครับ ช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 5 มกราคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยก็จะมีให้ชมวันละ 4 คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายนะครับช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้มีเลขอะไรบ้างเราก็มาชมกันเนาะประมาณนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ789นะครับเน้นที่8กับ9นะครับเลขสูงทั้งนั้นเลยนะรอบนี้เนาะ รอบเที่ยงเลขสูงทั้งนั้นเลย8อะไร9อะไรคราวนี้ สักครู่นะครับ8 99ก่อนนะครับ90 09 91 19 92 29 93 29 94 49 95 59นะครับ ส่วน8นะครับ8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8นะครับส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับ รูดนะ8กับ9นะครับประมาณนี้ครับ ชนชอบก็จัดนะครับ ครับ โอ้ตาลาย น่าเห็นไหม เด่นบนนะครับตรงนี้นะเด่นบนนะครับ6 7 8 9นะครับ ส่วนเด่นบนล่างก็ได้นะครับส่วนวิ่งรูดนะครับ เอาส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญแล้วกัน90 91 92นะครับ80 81 82เน้นๆนะส่วนทางนี้ก็ เป็นชุดธรรมดานะครับชุดธรรมดานะครับประมาณนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะ หุ้นไทยบ่ายนะครับแบบด่วนๆนะครับ เดี๋ยวไม่ทันรอบเที่ยงกับเราเลยไม่ค่อยจะทันกันเพราะว่ากว่าจะบันทึกวิดีโอกว่าจะอะไรๆเสร็จก็ ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับแบบด่วนๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ